แล้วครับก็เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมา test นะครับผม รถ ZD 1:8 นะครับ อันนี้คือเป็นรถ ที่ผม สั่งมาเป็นรถเปล่านะ แล้วก็มาเปลี่ยนตัวมอเตอร์เป็น4076 นะครับผม แล้วก็ speed control เนี่ยเป็น 150 แอมป์นะครับ อันนี้แบตเตอรี่จะเป็น 4 เซลล์ 6,000 มิลลิแอมป์นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูว่า จะเป็นยังไงนะครับผม ว่ามันจะวิ่งได้ขนาดไหนนะครับ อันนี้เราเซต GPS ไว้แล้วนะ ที่ 0 นะครับผม เดี๋ยวเราลองดูว่ามันจะวิ่งได้เร็วเท่าไหร่นะครับ อ่ะไปกันเลย เดี๋ยวขอตั้งกล้องสักหน่อย ประมาณนี้ก็ได้ โอเคนะครับ ประมาณนี้ ดูสิ ได้58นะครับ เดี๋ยวเรายูเทิร์นกลับมานะครับ โอ้ยยกยกยก โอ้ยยกยกยก ยกล้อยกล้อ ได้65 กิโลเมตรนะครับ เดี๋ยวลองดูอีกสักรอบหนึ่ง โอเค ครับเดี๋ยวลองดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ได้65นะทางมันหมดก่อนอ่ะไม่กล้าซัด ปรากฏแล้วมันยกล้ออย่างเดียวเลย ครับ65นะ น่าจะได้ประมาณนี้แล้วมั้งเดี๋ยวลองดูสักรอบ โอ้บาน ล้อบานอย่างเดียวเลย อ่ะอีกสักรอบนึง ได้65นะเมื่อกี้เท่าเดิม ยังไม่เกินนั้นนะครับ กดแรงแล้วมันล้อมันรถมันจะยกล้ออย่างเดียวเลย โอ้ ไหวไหมไหวไหม ได้65เนาะได้ประมาณนี้ครับ เมื่อกี้ก็เบรกไม่อยู่แล้ว โอเคน่าจะได้ประมาณนี้แหละครับผม ครับก็เมื่อกี้ไป test แล้วได้ประมาณ65กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับคือมันยังทางมันว่ายาวแล้วนะแต่ก็ยังไม่สุดนะครับเพราะว่าเหมือนกับเวลาเรากดแล้วหน้ามันลอยตลอดยกตลอดเลยนะครับผมก็ประมาณนี้ครับ test สนุกสนุกนะครับก็ถ้าเพื่อนๆแบบว่าพี่ๆมีไป test กันยังไงได้เท่าไหร่ก็มาแชร์กันบ้างนะครับผมจะได้รู้ว่าเราสามารถทำความเร็วได้สูงสุดเท่าไหร่เนาะอันนี้คือผมทำได้แค่นี้เอง65เองนะครับทางยังไม่หมดเลยอ่ะเดี๋ยวลองเปลี่ยนยางดูรอบหน้าสั่งยางมาแล้วนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวยังไงคลิปหน้ามาใหม่นะครับเดี๋ยวถ้ามีอะไรสนุกสนุก test อะไรมันๆเดี๋ยวมาลองให้ใหม่นะครับได้65เนาะโอเคครับประมาณนี้